ดูเรื่องของการปฏิบัติการกวาดล้างการพนันกันบ้างนะคะตำรวจสน.สุทธิสารจับกุมนักพนันขณะที่กำลังลักลอบเล่นพนันภายในบ้านพักแห่งหนึ่งใกล้ๆสถานีของเรา
ค่ะใช่
ในซอยอินธรรมระ 22 เนี่ยคาดว่าลักลอบเล่นการพนันในลักษณะเป็นบ่อนวิ่งค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.สุทธิสารเข้าตรวจค้นบ้านแห่งหนึ่งในซอยอินธรรมระ 22 แขวงรัชดาภิเษกเขตดินแดงกรุงเทพมหานครหลังสืบทราบมาว่าได้ลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนันโดยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปสุดซอยนะคะลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสูง2ชั้นปลูกในขอบรั้วสูง3เมตรตรวจสอบหน้าบ้านพบรถยนต์จอดอยู่2คันพอเข้าไปภายในบ้านตรงบริเวณชั้นล่างเนี่ยพบกลุ่มนักพนันจำนวน 20 คนกำลังเล่นพนันไพ่ป๊อก 8 ป๊อก 9 กันอย่างสนุกสนานโดยมีนางสาวธิติพรสมทรัพย์อายุ 27 ปียอมรับนะคะรับสารภาพว่าเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเองนอกจากนี้ก็พบของกลางเป็นไพ่ 6 สำรับป้ายสำหรับใช้ลงเดิมพันป้ายวิธีการเล่นโต๊ะพนันแล้วก็เงินสดรวม 12,200 บาทเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็เข้าควบคุมตัวนักพนันไปดำเนินคดีต่อไป ด้านพันตำรวจเอกพรเทพเฉลิมเกียรติผู้กำกับสน.สุทธิสารเปิดเผยว่าบ่อนพนันดังกล่าวเนี่ยเป็นบ่อนวิ่งที่เข้ามาจากพื้นที่อื่นโดยเคลื่อนที่บ่อนไปมาหลายจุดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งเริ่มเข้ามาตั้งบ่อนในจุดนี้เป็นวันแรกแต่ตำรวจชุดสืบสวนก็เห็นความเคลื่อนไหวผิดปกติตั้งแต่ช่วงเช้าจึงนำกำลังเฝ้าติดตามจนมั่นใจว่ามีการเปิดบ่อนพนันในจุดดังกล่าวจึงวางแผนเข้าจับกุมค่ะเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหานางสาวธิติพรผู้รับเป็นเจ้าของบ้านในข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันส่วนผู้ต้องหาที่เหลือถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.สุทธิสารเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปโหเรียกว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานหนักกันเลยนะคะ